โล เอาตังค์มาให้อะ ตังค์มาให้ โอ้โหเป็นฟ่อนเป็น
ซื้ออะไรมาไวแท้
พามาดูหน้างานครับ นี่ก็เป็นเครนหกร้อยตัน คันของพี่นิยมครับเดี๋ยวจะขึ้นไปหาแกสักหน่อย ไม่มีที่ขึ้นเลย เดินไปทางนี้ก่อน โล เอาตังค์มาให้อะ ตังค์มาให้ โอ้โหเป็นฟ่อนเป็นฟ่อน
ไหนเนาะ
เป็นฟ่อนเลยอ่ะ เฉพาะตัวเลขก็หลักสามอ่ะ
หาแต่ตัวเลข
กดออกมาหลักสี่ รับกี่หมื่นงวดเนี้ย
วันนี้ ประมาณสาม
ประมาณสามโอ้โห
เอ้าอยู่ไหนอ่ะ
เจอไหม เจอไหม ดูดีๆ
นี่ นี่ นี่
มีใครมั่งอ่ะ
นี่ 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 ไม่มี ไม่มีของผมเลย
ไม่มีก็เอาใส่ซองไว้เหมือนเดิม ผมไม่รู้ว่าของใครได้มั่งของผมก็ไม่ได้
เหรอ เนี่ยไม่มีจริงเลย
เอาใส่ใส่ใส่ไว้ใส่ไว้มีใครมั่ง
มีหมึกมีอะไรของเขาอ่ะมีคนละใบสองใบอ่ะ
อืม ของผมก็ไม่ได้
เหรอ
ไม่รู้ขาดตรงไหน
โอ้ยมัน
ของพี่เอกก็ไม่ได้
เออแล้วมันทำมาทำไม
สามคนสี่คน เดี๋ยวไปให้สมพงษ์ก่อน
สมพงษ์มีอยู่
อืม
สมพงษ์สายันไอ้พวกเทวันมีอยู่
อุ้ย โอเคโอเค ไปต่อ ไม่รู้เลย เงียบปิ๊บ มหาสมพงษ์ครับดูดิยกอะไรไฟแดงโล่เลย คุณยกอะไรนะไฟแดงโล่เลยนะ ยกอะไร เสียงอาจจะดังหน่อยครับเครื่องยนต์ เอาเงินมาให้เอาเงินมาให้
โอ้ขอบคุณครับผม
<laughs> รับกี่หมื่นครับงวดนี้
พี่เล่นมาสองไปเล่น
สองครับสอง
โอเลยเนาะ
ครับครับเดี๋ยวเอาเอกสารมาให้เพื่อนอยู่
โอเนี่ย
ถาม
ตอนจะเจอเหรอพี่มีถอดทับปอดเลยอ่ะ
แสนแสนหนึ่ง
โอ้หลายตัวในเตา
ครับผมครับผม
สองแสน
จะได้ย้ายเกณฑ์ฝั่งตะวันออกด้วยนะ
ครับผมสองแปด
สี่แสน สี่แสนเจ็ดครับผม
เดี๋ยวสักพักครับพี่เดี๋ยวสักพักเข้าไป
ครับ
ครับผม ของใครบ้างเอาไปให้เขาเอาฝากให้เพื่อนให้ด้วยนะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวผมงานเข้าแล้ว อู้ซ่อมอีกคันหนึ่งอยู่นู้นของพี่เอก ข้างในก็ยังมีงานเยอะอยู่ ต่อจิ๊บกันสี่ห้าคันนะข้างในอะ กลับแล้วครับเขาเรียกไปยกของแล้ว ฝากจบคลิปแค่นี้ครับผมไว้ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดเชียร์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ